ดวงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก และคนที่เกิดในวันพุธและวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะ โอ้โห หล่นมาใบแรกต้องบอกเลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะเป็นช่วงเวลาของการวางแผนชีวิตนะนะดูเหมือนกับว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะชาวธาตุน้ำนะดีมากๆเลยนะการที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนี้จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณคาดหวังได้อย่างแน่นอนอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่ากุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกนะ อืม ดูมีเป้าหมายชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าความรักหรือการเรียนอะไรก็แล้วแต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำนะในเดือนกุมภาพันธ์คุณมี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 เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคุณลงมือทำเต็มที่นะเอ้ยเป็นพลังงานที่ดีมากนะในการที่มีเป้าหมายชัดเจนและลงมือทำอย่างเต็มที่นะในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณตั้งใจนะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยอะไรที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสสมหวังดังใจสมใจปรารถนานะเออต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการงานถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของการงานต้องการออสอบผ่านสอบได้ต้องการสอบบรรจุต้องการงานที่หวังนะหรือต้องการโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะหรือสอบติดข้าราชการสอบผ่านนะหรือการเรียนที่ต้องการเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะมีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนาสมปรารถนานะเออเป็นพลังงานที่ดีมากเป้าหมายชัดเจนดีมากเลยชาวธาตุน้ำนะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะถ้าเกิดคุณวางแผนวางแผนไว้ว่าเดือนนี้อยากจะได้เท่าไหร่นะอยากจะได้เงินแสนเงินล้านนะสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมีโอกาสสมปรารถนานะในเรื่องของธุรกิจนะถ้าเกิดมีเป้าหมายไว้อยากจะทำอะไรอยากจะลงมือทำอะไรมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มทำแล้วสมหวังสำเร็จสมปรารถนาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนใครที่โสดอยู่อยากจะมีความรักที่ดีมีโอกาสสมปรารถนานะเออนะจะมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วเป็นคนดีอย่างที่คุณคาดหวังด้วยนะเพราะว่าคุณรักตัวเองและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยนะคะอะไรที่คุณคาดหวังไว้เมื่อคุณกระทำในสิ่งที่ดีๆแล้วคุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอต้องบอกเลยโอกาสสมปรารถนามีสูงมากนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ที่ดีอย่างที่คุณตั้งใจเนี่ยต้องบอกเลยสมปราร